เส้นสัมพันธ์เมื่อกี้นะครับคู่สัมพันธ์เมื่อกี้วิธีจำเราตั้งเราตั้งตัวนี้ขึ้นมาเลย ความคิด การกระทำ
อ่าโอเค
นะฮะ แล้วทีนี้ตัวเราอย่างอย่างที่ว่า ณรงค์ อันนี้กับแฟนอย่างเงี้ยนะครับ ตั้งเป็นอย่างนี้ คุณณรงค์ความคิดรหัสอะไรครับ
อ่ะหนึ่งครับ
รหัสหนึ่งการกระทำ
หนึ่ง
หนึ่งเหมือนกันของแฟนของเจ๊หมวย
เอ่อ อะไรนะ สี่สี่กับห้า
สี่กับห้า
ครับ
ง่ายไหมครับ
ง่าย
คุณณรงค์อยากรู้ว่าเจ๊หมวยคิดยังไงกับคุณณรงค์ เจ๊หมวยอยากรู้ว่าคุณณรงค์คิดยังไงกับเจ๊หมวยก็เอาหนึ่งบวกสี่ ได้ห้าก็ไปเปิดดูห้าแปลว่าอะไร เนี่ยอยากรู้ว่าการกระทำของคุณคุณณรงค์นี่เข้าตาเข้าตาเจ๊หมวยหรือเปล่า นะฮะก็เอาหรือการกระทำของเจ๊หมวยเข้าตา คุณณรงค์คิดยังไงก็ เอาหนึ่งบวกห้า
เท่ากับหก
เท่ากับหก ก็ไปแปลความหมายหกเอา คุณณรงค์คิดยังไงกับการกระทำของเจ๊หมวยก็หนึ่งบวกหก เจ๊หมวยคิดยังไงกับการกระทำของคุณณรงค์ สี่บวกหนึ่ง
เก้าบวกห้า
เข้าใจไหมเข้าใจง่ายไหมแค่นี้เอง ถ้าเราอยากรู้อยากรู้จากใครแล้วก็ตัวเราตั้งแล้วก็เอาคนนั้นมา แค่นี้เอง นะครับ โอ้ยหวัดเลย โอเคเนาะ
คืออันนี้เป็นความคิดของเรา
ความคิด การกระทำเราแยกออกมาใช่ไหม รหัสรหัสอย่างที่ว่าเอาเจ๊อะไรดีเอาของเราเลยดีกว่า
คือ
จะลองออกมาทำให้จะได้เข้าใจเลย
อันนั้นทำได้ค่ะ
เออ
มันมันมีตัวเลขข้างล่างกับเลขด้านด้าน
ไม่ไม่ออกมาออกมาเลยจะได้เข้าใจ อ่าถ้าถ้าถ้าออกมาทำเหมือนเมื่อวานที่คุณตุ้ยให้ออกไปทำใน
เข้าใจเลย
ในในกระดานจะได้เข้าใจเลย เขียนชื่อเราก่อน
สี่ห้าวันสี่ห้า
นี่ อันนี้เอาไว้ก่อนวางไว้ก่อนเออ
มันเป็นกันแล้วนะ เขาว่า บางทีบางไม่ถูกเพราะเราเป็นกันอย่างนั้น บางทีเนี่ย คนช้า เราคนเร็ว
เขียนชื่อเราก่อน
เนี่ย
เดี๋ยวตรงนี้
เนี่ยเราต้องปรับตัวเราอ่ะ เป็นบางที
ชื่อเล่นก็ได้แก้ว
ไม่ใส่
เออรหัสความคิดอะไร
ไปไหนเลยทีเนี่ยบอก
เออ
แล้วเรา
รหัสการกระทำอะไรเก้าเขียนเก้าไปเราอยากอยากอยาก
แก่แก่ไม่ได้ ใช่ไหม แก่แล้วอ่ะ
อยากรู้ว่าเราคบใครเขานิสัยยังไง เอาใครอ่ะ
เอาเอาใครก็ได้ไปใส่ไปเอาไม่ใส่แล้วแก่
เออเอาใครก็ได้อ่าอ่า
ขอให้กำนึงเออนั่นน่ะ
สี่บวกห้า อ่า
มันก็ลุกเราอยู่นะ
คุณแก้วอยากรู้ว่าเจ๊หมวยคิดเออเจ๊หมวยเจ๊หมวยนี่คิดยังไงกับคุณแก้วก็คือเอาหนึ่งบวกสี่เท่ากับห้าเราก็ไปแปลแปลความหมายที่ห้าในหนังสือหน้าสิบแปด อ่า อยากรู้ว่าการกระทำของเจ๊หมวยกับการกระทำของของคุณแก้วเป็นยังไงต่อกันก็เก้าเก้าบวกเก้าบวกห้าเป็นสิบสี่หนึ่งบวกสี่เป็น ห้าก็ไปแปลความหมายห้าเอา
ห้าห้าหก
ไม่ต้องบอกเจ๊หมวยอยากรู้ว่าการกระทำของคุณแก้วเป็นยังไง ก็เอาสี่บวกเก้า
ห้า ห้าห้าหก
อ่า อ่า คุณแก้วอยากรู้ว่าความคิดเอ่อคุณแก้วคิดว่าการกระทำของเจ๊หมวยเป็นไงก็เอาหนึ่งบวกห้า เออ เออแล้วก็ไปแปลเอาในหนังสือ
หก
แค่เนี้ย
ห้าหก
เราอยากรู้ใครเราก็เอามาตั้งตรงนี้เข้าใจยัง เอาตัวเราตั้งเราอยากรู้ใครหรืออยากรู้ สามีภรรยาอย่างนี้ก็ได้ แค่นี้มันมันมันไม่ยาก มันไม่ยาก
เที่ยวที่แล้วไม่เข้าใจเลยเนี่ย
อืม นะ
เที่ยวนี้เข้าใจ
คือแล้วมัวกินไง ไป
ผมไม่เข้าใจจริงๆนะเที่ยวแล้วไม่เข้าได้แต่ไอ้ตัวไอ้ เรื่องไฟ
เป็นไงใครไม่เข้าใจตรงไหนอีก
แล้วนี่ได้เลย ปากจีนได้เลย
อันนี้ง่ายที่สุดแล้ว คุณทาท่าคุณทาท่าเนี่ยเขาเอาเขาเอาเนี่ยไปไปไลฟ์สด แล้วเขาก็จะให้คนถามเขาก็จะตั้ง ตั้งขึ้นมาว่าแล้วก็พอเขาถามปุ๊บเขาก็จะมาพูดว่าความรักเขาผม ผมก็เลยตั้งชื่อเขาว่า เทพธิดาสายลมแห่งรักอย่างเงี้ย คนเข้าไปดูไลฟ์สดแกเยอะมากจะถามเรื่องความรักแกก็ใช้ตัวนี้ตอบ เอาของแฟนคุณมาแกคำนวณรหัสเสร็จแล้วก็เนี่ยแกก็บอกว่า คุณจะต้องแก้ไขอย่างนี้นะก็คือ
เอาตอนนี้มาอ่านฟังเลย
แก้ไขเออตัวนี้มาอ่านให้ฟังแล้วแกก็ บรรยายออกไปตีความหมายออกไปแค่นั้นเอง
หากัน
เออ
ปรับตัวเข้าหากัน
เออเนี่ย
อยากกันเราอยู่
อยากจะมาอยู่ผมไม่ตายเออ มีอะไรจะถามมาทางไกลเป็นไงเหนื่อยไหม ขับรถมา โอ้เก่งเนี่ย เรานี่
ผ่านแล้ว
เราสลับกัน
เนี่ยกูได้สิบเอ็ดสิบสองแล้วแฟนน่ะ สิบเอ็ดสิบสองอ่ะเอา
ไหน ทำไม
เอาบวกกันเอาบวกกันอ่ะ ของเราเท่าไหร่นะเนี่ยคุณคุณนี่เท่าไหร่ เท่ากับสี่
เนี่ย อันนี้ก็บวกกันก็ได้เท่าไหร่ครับได้สิบเอ็ดเราก็ไปดูความหมายสิบเอ็ดว่าวิคิดยังไงกับแมนแมนคิดยังไงกับวิ เปิดหน้าสิบแปดสิบเอ็ดเอ่อเลขสิบเอ็ดเขาเขียนว่าอะไร
ร่วมมือกันเติมไฟ
อ่าถ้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 าร่วมมือกันเติมไฟให้กันแบบโอ้ยแมนเธอสุดยอดเลยเออวิเธอสุดยอดเลยรับรองทำงาน ไม่เห็นจะเหน็ดเหนื่อย อ่า แล้วถ้าการกระทำก็เอา สี่บวกสี่บวกแปดเท่ากับสิบสอง สิบสองคืออะไร
ช่วยเหลือกันร่วมมือกันต้องสามัคคีกัน
เนี่ย ต้องสามัคคีกันเห็นไหม
กินเงาะแล้ว
อย่างเงี้ย แมนคิดยังไงกับการกระทำของวิก็เอาสองบวกหก โอ้สองบวกสี่เท่ากับหก นะ ต้องยอมรับซึ่งกันและกันเธอต้องยอมรับฉันนะ วิคิดยังไงกับการกระทำของของแมนก็เอาเก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดใช่ไหม สิบเจ็ดได้แปดเอง อ่าแปดแปด น่ะเนี่ยวิธีดูดูดูแค่เนี้ย อืม พอเข้าใจยังครับ แล้วที่เรียนมาสามวันนี่ไม่เข้าใจตรงไหน อย่าบอกนะทั้งหมดเลย
นก เรื่องนี้วิญญาณ
ทีนี้ทีนี้เวลาดูรหัสชีวิตนะ เราดูเสร็จแล้วก็จะมีกายจิตวิญญาณแล้วก็วิญญาณนกแค่นี้ก็คือจบแล้ว
จิตวิญญาณ
เออไม่ต้องไปดู ไอ คิว อี คิว ไม่ต้องไปดูอะไร มันยาวเกินไปเขาดูแค่นี้ กายจิตวิญญาณก็คือสามเหลี่ยมนั่นแหละ
ยานนก
วิญญาณนก สอนยังไม่รู้
ยังยังยัง
อย่างเนาะ
ไม่ได้ให้ อาจารย์สอน
ช่วงบ่ายหลังพักเที่ยง
เรื่องแล้ว ก็ว่าเข้าใจอยู่หน้าวิญญาณนก เอออย่างนี้นกเลย ไม่ ทำไมไม่วางเสร็จแล้ว ของ ของคนนั้น
วิญญาณนกไม่เกี่ยวอะไรกัน
วิญญาณนกก็คือว่า ความสามารถพิเศษของเราอ่ะ
วิญญาณนกอินทรี
เหมือนกับข่าวดีของเราอ่ะเราเราเราทำยังไงเราจะร่ำรวยอ่ะวิญญาณนก
อ่ะต่อด้วยวิญญาณนกเลยโอ้ตุ้ย
อ่ะต่อวิญญาณนกเลยนะ
เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวอาตมาไปนำบัตร
ยังไม่
เดี๋ยวจะนำบัตรเสร็จแล้วอาตมาก็จะมาต่อด้วยอะไรนะอ่า
ยังไม่มีนักเรียนไปไหนหมดแล้วก็ไม่รู้
เข้าห้องน้ำครับ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว
เออ ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเดี๋ยวจะมา แข่งจะได้เร็ว เอาเอาวิญญาณนกไปเลยอาตมาไปก่อนนะ